ทักษิณราชตำหนัก ชนรักศาสนา นราทัศน์เพลินตา ปาโจตรึงใจ แหล่งใหญ่แร่ทอง ลองกองหอมหวาน สโมสรโรตารี่นราธิวาสได้รับความภาคภูมิใจ หนึ่งปีที่ผ่านมา โดยการนำของนายกสโมสรโรตารี่นราธิวาสที่มีความสามารถทำให้ทุกคนยิ้มในทุกสถานการณ์ และช่วงเวลาในการดำเนินการ ร่วมกิจกรรม ร่วมประชุม ด้วยความสามารถพิเศษที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัว เขาก็คือ ท่านเฉลิมศักดิ์ตั้งโชโต นายกสโมสรโรตารี่นราธิวาส ปีการบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีผลงานอันโดดเด่นในสมัยบริหาร ทางทีมงานได้นำเสนอมากับผู้ชมในบางส่วน และท่านจะได้รับชมณบัดนี้
เดียวกัน
Places
เขาสูงชันขวางกันเราเพียงใดห่วงวารีที่กีดขวางเราจะฝ่าฟันกันไปช่วยกันสร้างสัมพันธ์ในโล
These men and women are changing the They are members of Rotary.
ก
กิจกรรมแจกถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง กิจกรรมแจกข้าวสารแก่ชุมชน กิจกรรมเยี่ยมผู้ป่วยด้อยโอกาส อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส
Service
So many of us sit back and go, gee, I'd really like to help somewhere in the world, but I don't have tools. And Rotary gives you all the tools you need. Uh,
โรตารีเอื้ออารีกัน
For members of Rotary, no project.
กิจกรรมงานบุญศาลเจ้าโกเล่งจี
สัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกัน
And reduced the disease by more than
โร ตารีของเรา
What would it take to change the world?
กิจกรรมตักบาตรสามเณรหนึ่งร้อยรูป ณ วัดพรหมนิวาส
ที่เราหวัง มาฟังชีวาจี
Teach children to read and keep them healthy.
รวมพลังและแรงใจสร้างโลกเรา
Shelter families
ให้แจ่มใส
and train new generations.
นี่คือโลกของเราทุก
Give the poor a chance to better themselves.
คน Create a worldwide network of peacemakers and conquer a disease that has killed or crippled millions.
กิจกรรมที่ทำกันเป็นประจำทุกปี ซึ่งทางสโมสรโรตารีนราธิวาสให้ความสำคัญกับงานของดีเมืองนรา และให้ความร่วมมือมาโดยตลอด โดยการจัดขบวนรถ และร่วมเดินขบวนพาเหรดมาอย่างต่อเนื่อง และเป็นความร่วมมือของสมาชิกในสโมสรโรตารี
ที่กีดขวางเราจะฝ่าฟันกันไปช่วยกันสร้างสัมพันธ์ในโลก
ตามด้วยกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหามหาราช ทางสโมสรโรตารีนราธิวาสได้จัดกิจกรรมร่วมกับสถานสงเคราะห์เด็กชายนราธิวาส โดยร่วมจัดทำกิจกรรมช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ณ สถานสงเคราะห์เด็กชายนราธิวาส และเด็กกำพร้า หลังจากได้ดูแลเด็กและเยาวชนแล้ว ยังได้เข้าเยี่ยมผู้ป่วยผู้ประสบเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง ตามด้วยกิจกรรมทำบุญทอดกฐิน ผ้าป่า ถวายเทียนตามวัดในพื้นที่ห่างไกลในจังหวัดนราธิวาส
Working with UNICEF, the World Health Organization, and the C D C, Rotary has organized more than three hundred fifty children against polio and reduced the disease by more than ninety-nine percent.
และสำหรับภารกิจหลักที่ไม่เคยขาดนั้นก็คือ การประชุมประจำสัปดาห์ โดยนายกสโมสรโรตารีที่เห็นความสำคัญของมิตรภาพอย่างไม่ลดละ
And water to the thirsty.
และไม่เคยห่างเหินในการเยี่ยมสโมสรต่างถิ่น เมื่อว่างเว้นจากภารกิจในพื้นที่
And tell a new generation give the poor a chance to better themselves. Create a worldwide network of peacemakers and conquer a disease that has killed or crippled millions.
วยกันเต็ม
Could one person do it?
โรเทเรียน
What about one point four million?
จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกัน จากนั้นก็มาปลูกป่าเทิดพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา กิจกรรมที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ สโมสรโรตารีนราธิวาส ในยุคปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสมาชิกให้ความร่วมมือกับนายกสโมสร นายเฉลิมศักดิ์ตั้งโชโต สมทบทุนจากสมาชิก หน่วยงานชุมชน และชมรม ให้ความร่วมมือสมทบทุนสร้างศาลาที่พักริมทางผู้โดยสารโรตารีนราธิวาส โดยมีการเปิดพิธีโดยท่านผู้ว่าการภาคให้เกียรติเปิดพิธีรับมอบ โดยได้รับการต้อนรับจากสโมสรโรตารีอย่างอบอุ่น ในท่ามกลางความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
Just the fact you are Rotarian is for
ฉะนั้นความภาคภูมิใจในทีมงานบริหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัลมากมายจากภาค สามสามสามศูนย์ ด้วยความเพียรพยายามตั้งใจจากทีมงานสมาชิกสโมสรที่ได้สละทรัพย์และสละเวลาทุ่มเทให้กับกิจกรรมงานสงเคราะห์งานบุญอย่างต่อเนื่องตลอดปีการบริหาร โดยผู้นำที่โดดเด่นและเป็นกำลังใจให้แก่สมาชิกในสโมสรมาอย่างต่อเนื่องในการบริหารงาน
สร้างโลกเราให้แจ่มใสนี่คือโลกของเราทุกคน โรตารีเอื้ออารีกัน จิตผูกพันช่วยกันเต็มใจ โรเทเรียนสัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกัน จะอยู่ไกล
และที่โรตารี่ภาค สามสามสามศูนย์ ลืมไม่ลงในความโดดเด่นของการแสดงภาคกลางคืนในงานสถาปนาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยชุดกางเกงชมพูเสื้อเหลืองในบทของมนรักลูกทุ่งได้คว้ารางวัลที่หนึ่งทำให้ทีมงานการแสดงปลื้มจิตปลื้มใจไปตามๆกันโดยการแสดงชุดนี้ได้รับการเอื้อเฟื้อสร้างสรรค์จากโรตารี่เพ็ญศรีชูแสงประธานบริหารสโมสรโรตารี่นราธิวาสเป็นผู้จัดเต็มให้กับสมาชิกนักแสดงทุกคน
โรตารีเอื้ออารีกัน จิตผูกพันช่วยกัน
พร้อมใจพร้อมเพรียงเต็มใจเต็มที่เมื่อเรามีองค์กรที่ทำประโยชน์ให้กับชาวโลกได้ พวกเราสโมสรโรตารี่นราธิวาสรวมพลรวมพลังคนจิตอาสาเดินหน้าเพิ่มประกายแห่งโรตารี่สากล หนึ่งปีการบริหารผลงานนายกสโมสรเฉลิมศักดิ์ตั้งโชโตด้วยมิตรภาพความโดดเด่นเฉพาะตัวมีความสามารถในวาทศิลป์สร้างสัมพันธมิตรให้กับนายกรุ่น หนึ่งหนึ่งศูนย์ กล่าวถึงความเป็นกันเองและอัธยาศัยไมตรีด้วยมุกตลกเฮฮาแทรกสาระโดยเพื่อนๆมักจะเรียกกันว่าอาจารย์โหน่ง
So many of us sit back and go, gee, I'd really like to help And Rotary gives all the tools
โรตารีเอื้ออารีกัน
For members of Rotary,
ผูกพันช่วยกันเต็มใจ
working with UNICEF,
โรตา
และหลังจากนี้ท่านจะได้พบกับนายกสโมสรไมตรีกลางถิ่นในปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเพิ่มประกายแห่งโรตารี่สากลกันต่อไป สวัสดี
โรตารีเดียวกัน หากเขาสูงชันขวางกันเราเพียงใด ห่วงวารีที่กีดขวางเราจะฝ่าฟันกันไปช่วยกันสร้างสัมพันธ์ในโลก
Of Rotary.